สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ GTA Online Update ประจำสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ สัปดาห์นี้ สำหรับคนที่อยากทำเงินก็เป็นช่วงที่น่าเสียใจอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่า สิ่งที่ลดราคา ในสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะ สิ่งที่ลดราคาคือ พวกอาคารจอดรถนะฮะ ก็ใครยังไม่มีก็ซื้อได้เฉพาะอาคารจอดรถจริงๆนะที่เป็น อาคารจอดรถโดยที่ไม่มีบ้านอยู่ แต่ว่าถ้าจะซื้ออย่างที่ผมเคยแนะนำไปแล้วก็ซื้อที่มันเก็บได้สิบคันนะฮะจะที่ไหนก็แล้วแต่ชอบละกัน ในส่วนของ สถานที่ประกอบธุรกิจในสัปดาห์นี้มีตัวน่าสนใจ ก็คือไนท์คลับนะครับ ไนท์คลับลดราคากันไปเลยใครที่ ยังไม่มีก็ซื้อเถอะนะครับ แล้วก็ บางอย่างผมไม่แน่ใจว่า storage ได้ส่วนลดไหมผมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะแต่คิดว่าน่าจะได้ ก็ ไปรีโนเวทไปอะไรกันนะครับ ในส่วนของยานพาหนะในสัปดาห์นี้มีไม่มากครับ Southern San Andreas ไม่ได้ลด Woodstock ไม่ได้ลด สำหรับเรือใครพลาดไปแล้วก็รอในรอบต่อไปนะฮะเครื่องบินไม่มี Arena ไม่ใช่ Legendary นะฮะ Legendary มีลดกันอยู่นิดหน่อยก็น่าสนใจพอสมควรครับสำหรับ อาร์ แปดแปด นะฮะ รถ Formula ที่ออกมาในรุ่นก่อนหน้านะฮะคือ ตัวเนี่ยนะครับมี พี อาร์ สี่ กับ อาร์ แปดแปด ก็เป็นตัว อาร์ แปดแปด ก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งเป็นรุ่นที่หน้าสั้นกว่า พี อาร์ สี่ แต่ถามว่า สมรรถนะของรถไม่ได้ต่างอะไรกันนะแต่ว่าพวกนี้ตัวใหม่ผมยังไม่ได้ลองนะครับผมเลยไม่กล้าตัดสินใจแต่ซื้อได้ครับสำหรับคนที่เล่นในโหมด Open Wheel เป็นหลักนะครับรถที่ คันนี้ไม่ได้เหมาะกับมาใช้ในท้องถนนปกติ นะครับ Rampant Rocket เป็นมอไซค์ที่ สนุกครับ ไม่ได้ดีนักแต่ก็สนุกฮะ มันอยู่ในหมวดมอเตอร์ไซค์ดังนั้นถ้าใครเล่น เอ็ม ซี ก็สามารถเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมาใช้ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ รถคันอื่นๆมีอยู่อีกนิดนึงนั่นก็คือ ฮาคุโช ดีไหม อืมเป็นรถที่เร็วมากบนทางตรง แต่ว่า มันจะตรงได้ขนาดไหนเชียวนั่นแหละครับข้อ ข้อคอมเมนต์ของผม ใครยังไม่เคยลองใช้แนะนำว่าไปทำภารกิจคาสิโนดูนะจะมีภารกิจแรกนะฮะที่ มีรถคันนี้แล้วลองเอาไป ขี่ไล่เป้าหมายดูเราจะรู้สึกว่าไหวไหมถ้าถ้าเราคุมไหวก็ ก็น่าสนใจครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ราคาไม่แพงแล้วก็เร็ว แต่ว่าถ้าคุมไม่ไหวก็ผ่านมันไปนะฮะ เอ็น เอส อาร์ อี เจ็ด บี นะฮะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ก็เป็นแบบ รถ แข่ง สปอร์ตคลาสสิก แบบนั้นนะฮะไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษจริงๆไม่ได้แนะนำอะไรมาก Vindicator สำหรับคนชอบเฉยๆครับเป็นรูปแบบของรถที่เป็น cruiser ฮะ ดีกว่า ที่เราเจอบนท้องถนนแต่ว่า ก็ไม่ได้สุดอะไร ถ้ามีเงินเหลืออยากซื้อเล่นซื้อได้ครับแต่ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ย้อนกลับมาดูตัวนี้อีกตัวนึงอีกทีหนึ่งก็จะมี livery ให้เลือกนะฮะสองแบบ มันก็จะเป็นแบบ คลาสสิกฮะแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่ว่าใครอยากซื้อเก็บก็ได้ครับมันราคาไม่ได้เวอร์เลยนะ โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้มีไม่มากแต่ก็มีพอให้เล่นกันไปได้ สำหรับการทำเงินอยู่ใน Adversary Mode นะฮะไปตามหากันดูเองแล้วกันสำหรับสัปดาห์นี้ คงขอจบเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ